ต้องรู้เอาไว้ การแลบลิ้นให้น้ำลายยืดลงพื้นไม่สามารถแก้อาการเผ็ดได้ รู้หรือไม่ การแลบลิ้นให้น้ำลายยืดลงพื้นไม่สามารถแก้อาการเผ็ดได้ เป็นเพียงความเชื่อที่ส่งต่อกันมาแบบผิดๆเท่านั้น โดยความเผ็ดเกิดจากสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแคปไซซิน ซึ่งสารเคมีชนิดนี้มีคุณสมบัติไม่ละลายน้ำ พบมากในพริกขี้หนูลบพริกชี้ฟ้า ซึ่งการทำงานของแคปไซซินจะไปกระตุ้นปลายประสาทรับความรู้สึกในปากและลำคอ ทำให้รู้สึกแสบร้อนและระคายเคือง การแลบลิ้นไม่สามารถชะล้างความเผ็ดในเวลาอันสั้นได้ วิธีแก้เผ็ดที่มีประสิทธิภาพคือการดื่มน้ำเย็นหรือการอมน้ำแข็งช่วยให้หายเผ็ดได้ในระยะแรกเท่านั้น เมื่อความเย็นหายกลายเป็นน้ำเปล่าธรรมดาจะยิ่งกระจายความเผ็ดไปทั่วช่องปาก ส่วนการดื่มน้ำหวานแก้เผ็ด ถ้าเป็นอาหารหวานในกลุ่มน้ำผึ้งจะช่วยได้ดีกว่าน้ำหวานทั่วไป เพราะมีส่วนในการเคลือบผิวรับรสบนลิ้น การดื่มนมหรืออาหารมีไขมันมากๆช่วยลดอาการเผ็ดได้เป็นอย่างดี เช่น อาหารในกลุ่มนม โยเกิร์ต อาหารประเภทกะทิ เนยถั่ว และมีไขมันมาก ช่วยให้สารความเผ็ดหลุดออกเร็ว ทำให้หายเผ็ดเร็วขึ้น เช่นเดียวกับการรับประทานอาหารประเภทแป้ง ขนมปัง ข้าว หรือข้าวเหนียว ก็ช่วยแก้เผ็ดได้เช่นกัน ไขข้อข้องใจ ทำไมหน้าร้อนค่าไฟแพง ทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิมเหมือนเดือนอื่นในช่วงหน้าร้อนเชื่อว่าพอเห็นบิลค่าไฟหลายๆคนถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียว เพราะว่าค่าไฟของช่วงเดือนนี้นั้นมันค่อนข้างที่จะแพงและโดดขึ้นมามากกว่าเดือนอื่น ทั้งๆที่ใช้ไฟเท่าเดิม วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาไขข้อสงสัยกันสักหน่อยว่าทำไมหน้าร้อนค่าไฟแพง ทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิมเหมือนเดือนอื่น เราโดนโกง หรือว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้ค่าไฟแพงจริงๆทำไมหน้าร้อนค่าไฟแพง ทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิมทำไมหน้าร้อนค่าไฟแพง ทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิม ไขข้อข้องใจทำไมหน้าร้อนค่าไฟแพง ทั้งที่ใช้ไฟเท่าเดิมเหมือนเดือนอื่นสาเหตุที่หน้าร้อนทำให้ค่าไฟแพงขึ้นนั้นมาจากอากาศที่ร้อนจัดในช่วงหน้าร้อนที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องทำงานหนักขึ้นและเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานหนักขึ้นก็จะกินค่าไฟที่มากขึ้นถ้าจะให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือถ้าอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสและเราเปิดแอร์ภายในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ก็ต้องทำงานสู้กับความร้อนของอุณหภูมิภายนอกที่ต่างกันถึง สิบ องศาเซลเซียสอีกทั้งอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทุก หนึ่ง องศาเซลเซียสแอร์จะกินไฟเพิ่มขึ้นมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นทำให้ค่าใช้ไฟฟ้านั้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเพราะแอร์ทำงานหนักมากขึ้นเพื่อรักษาอุณหภูมิในห้องกินไฟมากขึ้นค่าไฟก็แพงขึ้นในช่วงหน้าร้อนนั่นเองได้คำตอบแล้วทำไมไม่ควรใช้ถ่านอัลคาไลน์กับรีโมทแอร์ใช้แล้วพังไวกลายเป็นที่สงสัยและที่พูดถึงบนโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้สำหรับโพสต์หนึ่งที่ถูกนำมาแชร์โดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่าห้ามไม่ให้ใช้ถ่านอัลคาไลน์กับรีโมทแอร์จนหลายคนอยากรู้ว่าทำไมเรื่องราวในครั้งนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน Facebook ผ่านกลุ่มความรู้รอบตัวโดยเธอได้โพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าอยากทราบว่าถ่าน
Alkaline.
มีผลกับรีโมทแอร์จริงไหมคะมีเพราะอย่างไรไม่ควรใช้ถ่านอัลคาไลน์กับรีโมทแอร์ไม่ควรใช้ถ่านอัลคาไลน์กับรีโมทแอร์โดยในรูปดังกล่าวเป็นโพสต์ของหอพักแห่งหนึ่งได้มีการแจ้งผู้เช่าและระบุเอาไว้ว่าเรียนผู้เช่าห้องทราบขอความร่วมมือกรุณาอย่าใช้ถ่าน
Alkaline.
ใส่ในรีโมทแอร์หากเกิดความเสียหายจะถูกปรับให้ใช้ถ่านธรรมดาโดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาให้ข้อมูลโดยสรุปได้ว่าถ่านอัลคาไลน์ไม่เหมาะกับอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานต่ำอย่างนาฬิกาปลุกหรือรีโมทเพราะถ่านอัลคาไลน์มีพลังงานสูงและความจุเยอะกว่าถ่านจะหมดอาจทำให้ของเหลวภายในไหลเยิ้มออกมาจนทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ขอขอบคุณข้อมูลความรู้รอบตัว
Line.
ประกาศผ่านแอปพลิเคชัน
Line.
ว่าฟีเจอร์สำหรับจัดเก็บไฟล์ข้อความและข้อมูล
Line keep.
เตรียมยกเลิกการใช้งานอย่างเป็นทางการพร้อมกับลบไฟล์ที่เคยอยู่บน
Line keep.
ทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ทั้งนี้ฟีเจอร์ที่
Line.
กำลังจะยกเลิกคือฟีเจอร์
Keep.
ที่เป็นเมนูแยกสำหรับสำรองข้อมูลไฟล์ภาพ วิดีโอ หรือข้อความที่ต้องการจะเก็บเท่านั้น โดยยังสามารถใช้งานฟีเจอร์
Keep memo.
ซึ่งเป็นห้องแชทแยกอีกห้องสำหรับส่งข้อความ ภาพ เสียง วิดีโอ ได้เหมือนห้องแชทปกติ เพียงแต่เป็นการส่งหาตัวเองเท่านั้น ไม่เป็นการส่งไปหาคนอื่นแต่อายุการเก็บไฟล์ก็ยังเท่ากับแชทไลน์อื่นๆนะ ดูวิธีการสำรองข้อมูลได้ใน
Comment.
ครับ ชาร์ฟ
B T Berte, number sign, line, number sign, bye bye line keep.
สาม วิธีบริหารกล้ามเนื้อคอชะลอปัญหาคอเหี่ยวคอเหี่ยวหรือริ้วรอยที่คอเป็นปัญหาที่พบบ่อยแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เมื่อเราอายุมากขึ้น ผิวของเราจะสูญเสียความยืดหยุ่นตามธรรมชาติ และคอซึ่งมักถูกละเลยในการดูแลผิวเป็นประจำ ก็อาจกลายเป็นสัญญาณที่มองเห็นได้ของกระบวนการนี้สำหรับหลายๆคน เส้นและรอยพับตามคอเหล่านี้อาจทำให้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดหรือไม่มั่นคง ซึ่งทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจที่ไม่พึงประสงค์ถึงการก้าวย่างของเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ริ้วรอยบนคอเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มขึ้น คอลลาเจน และอีลาสติน ที่เสื่อมสภาพ การสูญเสียความชุ่มชื้น การทำท่าทางซ้ำๆเช่น ก้มหน้า ก้มคอ การนอนไม่ดี การเผชิญแสงแดด และมลภาวะ โชคดีที่เรามีวิธีชะลอริ้วรอยบนคอได้ด้วยการบริหารกล้ามเนื้อคอ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต เพิ่มการผลิตคอลลาเจน และเสริมสร้างความยืดหยุ่นให้ผิว และเราจะมาแนะนำท่าบริหารง่ายๆที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน เริ่มต้นกันเลย วิธีบริหารกล้ามเนื้อคอ การออกกำลังกายทั่วไปมีประโยชน์ ช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ แต่สำหรับริ้วรอยบนคอ เราต้องการอะไรที่ตรงจุดกว่านั้น บทความนี้จะแนะนำสามท่าบริหารที่ไม่เพียงลดเลือนริ้วรอย แต่ยังเสริมสร้างความแข็งแรง และคล่องตัวให้กล้ามเนื้อคอ อีกทั้งยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ท่าที่หนึ่งยืดคอ
Neck extension.
ท่านี้เน้นบริหารกล้ามเนื้อด้านหลังคอ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อเพนทิสมา
Platysma muscle.
การยืดคอเป็นประจำช่วยกระชับผิว ลดริ้วรอย ให้คอดูเรียบเนียน และ firm ขึ้น วิธีบริหาร หนึ่ง นั่ง หรือยืนหลังตรง สอง ค่อยๆแหงนศีรษะไปด้านหลังจนมองตรงไปยังเพดาน สาม ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จากนั้นค่อยๆก้มคางลงมาแตะดอก สี่ ทำสองสามเซต เซตละ สิบ ครั้ง ระวังอย่าเกร็งคอมากจนเกินไป เคล็ดลับ คุณควรรู้สึกตึงๆขณะบริหาร ไม่ใช่เจ็บปวด ท่าที่สองก้มคอ
Neck flexion.
ท่าบริหารคอก้มคอช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อด้านหน้าคอ และกล้ามเนื้อใต้คาง ช่วยลดปัญหาผิวหย่อนคล้อย รอยย่นใต้คอที่เรียกว่าเหนียง รวมถึงริ้วรอยตื้นๆให้ดูจางลง ท่านี้เป็นท่าที่ตรงกันข้ามกับท่าบริหารคอยืดคอ
Neck extension.
วิธีบริหาร หนึ่ง นั่ง หรือยืนหลังตรง สอง ก้มคางลงมาทางดอก สาม ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จากนั้นยกศีรษะกลับขึ้นมาสู่ท่าปกติ สี่ ทำสองสามเซต เซตละ สิบ ครั้ง ควบคุมการเคลื่อนไหวให้ช้า และต่อเนื่อง ท่าที่สามหมุนคอ
Neck rotation.
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ท่าบริหารหมุนคอ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และกระชับกล้ามเนื้อคอโดยรวม การเคลื่อนไหวแบบเต็มที่ช่วยส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้น และกระจายสารอาหารไปยังผิวหนังบริเวณคอได้อย่างทั่วถึง แม้ท่านี้จะดูซับซ้อนกว่าท่าบริหารคอยืดคอ
Neck extension.
และท่าบริหารคอก้มคอ
Neck flexion.
แต่ก็ยังคงเป็นท่าที่ทำได้ง่าย วิธีบริหาร หนึ่ง นั่ง หรือยืนหลังตรง สอง ค่อยๆหมุนศีรษะไปทางขวาจนกระทั่งปลายจมูกอยู่ระดับเดียวกับไหล่ สาม ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จากนั้นค่อยๆหมุนกลับมาสู่ตำแหน่งกึ่งกลาง สี่ ทำสลับข้าง หมุนไปทางซ้าย ห้า ทำสองสามเซต เซตละ สิบ ครั้ง ต่อข้าง บางคนอาจเคยได้ยินท่านี้ในชื่อมองซ้าย มองขวาไม่ว่าจะเรียกแบบไหน ท่านี้ถือเป็นท่าบริหารสำคัญที่ควรบรรจุไว้ในกิจวัตรประจำวันของคุณ กาแฟ
Cold brew.
คืออะไร ต่างจากกาแฟเย็นทั่วไปอย่างไร เทรนด์การดื่มกาแฟนั้นมีมาอย่างยาวนาน และดูเหมือนว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นไม่เสื่อมคลาย ซึ่งแน่นอนว่าร้านกาแฟต่างๆก็ต้องการเพิ่มทางเลือกให้กับคอกาแฟ กาแฟ
Cold brew.
จึงกลายเป็นอีกหนึ่งชนิดของเครื่องดื่มกาแฟที่เป็นหนึ่งในเมนูกาแฟ ว่าแต่หลายคนสงสัยว่ากาแฟ
Cold brew.
คืออะไร กาแฟ
Cold brew.
คืออะไร กาแฟ
Cold brew.
หรือกาแฟสกัดเย็น เป็นวิธีการชงกาแฟด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง โดยใช้เวลานานหลายชั่วโมง โดยทั่วไปใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สองถึงหนึ่ง แปด ชั่วโมง หรืออาจจะนานกว่านั้น หลังจากนั้นจึงนำกากกาแฟออก และแช่เย็นก่อนการดื่ม กระบวนการสกัดเย็นจะดึงเอาทั้งรสชาติและคาเฟอีนออกมาจากเมล็ดกาแฟ ทำให้ได้กาแฟที่มีรสชาติเข้ม หอม และสดชื่น เช่นเดียวกับกาแฟร้อน ผู้คนนิยมใส่นม ครีม น้ำตาล ลงในกาแฟสกัดเย็นด้วย ผู้ชื่นชอบกาแฟสกัดเย็นมักบอกว่ากาแฟชนิดนี้มีรสชาติที่นุ่มนวล ละมุน ดื่มง่าย และไม่ค่อยมีรสเปรี้ยว เหมือนกาแฟร้อนทั่วไป เนื่องจากน้ำเย็นไม่สกัดเอาสารที่ทำให้เกิดรสเปรี้ยวและรสขม เหมือนกับการชงกาแฟร้อน ข้อดีของ
Cold brew.
หรือกาแฟสกัดเย็น กาแฟ
Cold brew.
หรือกาแฟสกัดเย็น สามารถปรับความเข้มข้นของกาแฟได้ตามต้องการ โดยคำนึงว่าจะใส่น้ำแข็ง เพียงแค่ปรับอัตราส่วนของผงกาแฟกับน้ำ ไม่ต้องกังวลเรื่องกาแฟเจือจางจากน้ำแข็ง รสชาติไม่ขม ไม่เปรี้ยว เหมือนกาแฟร้อนที่ชงเข้มๆบางคนชื่นชอบกาแฟสกัดเย็นมาก ถึงขนาดไม่ต้องใส่นม หรือน้ำตาล เลย สรุป กาแฟ
Cold brew.
หรือกาแฟสกัดเย็น เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะสามารถปรับความเข้มข้นได้ ดื่มง่าย ไม่ต้องกลัวกาแฟเจือจาง แถมยังมีรสชาตินุ่มนวล ละมุน ถูกใจคอกาแฟหลายคน กาแฟ
Cold brew.
ต่างจากกาแฟเย็นอย่างไร กาแฟ
Cold brew.
หรือกาแฟสกัดเย็น และกาแฟเย็น แม้จะมีชื่อคล้ายกัน แต่กระบวนการชงและรสชาติมีความแตกต่างกันดังนี้ กาแฟสกัดเย็นใช้วิธีการแช่เมล็ดกาแฟบดกับน้ำอุณหภูมิห้องเป็นเวลานาน โดยทั่วไปใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สองถึงหนึ่ง แปด ชั่วโมง หรืออาจจะนานกว่านั้น หลังจากนั้นจึงนำกากกาแฟออกและแช่เย็นก่อนการดื่ม กาแฟเย็นใช้วิธีการชงกาแฟร้อนแบบปกติ เช่น การเทน้ำร้อนผ่านผงกาแฟ หรือใช้เครื่องชงกาแฟ จากนั้นนำกาแฟที่ชงเสร็จแล้วไปแช่เย็น หรือใส่น้ำแข็ง ความแตกต่าง รสชาติ กาแฟสกัดเย็นมีรสชาตินุ่มนวล ละมุน ดื่มง่าย และไม่ค่อยมีรสเปรี้ยว กาแฟเย็นมีรสชาติเข้มข้น คล้ายกับกาแฟร้อน แต่มีความเจือจางกว่า เนื่องจากใส่น้ำแข็ง คาเฟอีน กาแฟสกัดเย็นมีปริมาณคาเฟอีนสูงกว่ากาแฟเย็น เนื่องจากใช้เวลาในการชงนานกว่า ทำให้คาเฟอีนสกัดออกมาได้มากกว่า วิธีการชง กาแฟสกัดเย็นใช้เวลานานในการชง กาแฟเย็นใช้เวลาในการชงสั้นกว่า โดยสรุป กาแฟสกัดเย็น เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟที่มีรสชาตินุ่มนวล ละมุน ดื่มง่าย และไม่ค่อยมีรสเปรี้ยว กาแฟเย็น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดื่มกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้น คล้ายกับกาแฟร้อน และต้องการความสะดวกรวดเร็ว